ทีมผมเนี่ยนะครับ แฟนคลับนี่แบบเป็นคนที่ชำนาญในการใช้โทรศัพท์มาก
เน้นโหวต
ขโมยไงขโมยโทรศัพท์ เห็นวางอยู่
แป๊บเดียว
โหวตโทรโหวต
โทรโหวต เดี๋ยวเห็นหน้าก็รู้เองว่าเขาชำนาญทางโทรศัพท์ขนาดไหน
จริงเหรอครับ
ครับผม
พบกับ
พบกับทีมที่สองค่ะ
โอ้ยเป็นทีมจาก AF3 นะครับ คุณตุ้ยคุณต้าคุณเพชร คุณตูนครับ วันนี้ส่งมา 4 คนก่อนนะ
มา 4 คนพวกเราก็ต้องหนาวครับ เพราะว่าพวกเขาอยู่ที่เครื่องซักผ้าไตรมอนครับมิสเตอร์มาราธอนแล้วก็ยาแก้ไอไบสวอนและแบรนด์วีต้าเบอร์รี่สกัดเข้มข้น
เอาละครับนี่ก็
ทีมนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องการร้องเพลงเลย
โอ้โหแน่
ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี ดีไหมครับ
ดีไหม
โอ้โห ออกเทปใหม่เลยตอนนี้อัลบั้มชุดใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมชุด
13 คน
มีตูนใช่ไหมที่ออกเดี่ยวตอนนี้
ไม่ใช่ครับออกพร้อมกับเพื่อนๆครับ
พร้อมครับพี่
กันเหรอ
พร้อมกัน
หมายถึงออกไปจากวงการ
ออกเทป
เข้ามาอัลบั้มอย่าเพิ่งไล่ออกไปครับ
เดี๋ยวจะทยอยออกมาเรื่อยๆนะฮะคอยฟังกันนะครับ
อัลบั้มชื่ออะไรครับ
School Bus ค่ะ
อัลบั้ม
School Bus
Sorry
รถโรงเรียน
รถโรงเรียน
รถโรงเรียน School Bus นะครับ
อ้าว เดี๋ยวจะได้ฟังเพลงจากทีมที่หนึ่งและ